สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับอยู่กับผมกันเช่นเคยวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการ download นะครับแต่เป็นการ download แบบ manual นะครับไม่ใช่ download อัตโนมัตินะครับ ซึ่งข้อดีของการ download ที่ไม่อัตโนมัติก็คือก็จะส่งผลดีให้เราไม่ต้องสามารถที่จะมีไฟล์ขยะหรือว่า download ไฟล์ขยะเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองครับไปรับชมพร้อมกันเลยครับในวันนี้นะครับเราก็จะทำผ่าน Google Chrome นั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วเปิด Google Chrome ขึ้นมา เมื่อเราเปิด Google Chrome เข้ามาแล้วนะครับให้เราไปที่แหล่งที่เราต้องการจะ download ครับในที่นี้ของผมก็จะเป็น ในที่นี้ของผมก็จะยกตัวอย่างจากเว็บ 7-Zip นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมบีบอัดนั่นเองเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับจะสังเกตว่าถ้าเรา download แบบนี้ไป เห็นไหมครับเราคลิกแบบลิงก์เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นลิงก์ download หรือว่าลิงก์อะไรแต่ว่ามุมซ้ายล่างครับ เป็นการ download ไฟล์มาเรียบร้อยแล้วครับนั่นหมายความว่า มันไม่มีการถามตอบใดๆทั้งสิ้นเมื่อเราเข้าไปนะครับมันก็จะแสดงโฟลเดอร์พร้อมกับไฟล์มาให้ซึ่งเราไม่ได้ต้องการเลยวิธีการตั้งค่านะครับให้ไม่สามารถ download auto เองได้นะครับให้เราไปที่เมนูตรงนี้ครับจุดไข่ปลานี้เลย คลิกมาจากนั้นมาที่การตั้งค่าหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น setting นะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าของการตั้งค่าหรือ setting แล้วครับให้เรามาที่เมนู download ตรงนี้ครับถ้าใครไม่เห็นก็เลื่อนลงมาครับจะมี dropdown แล้วจะเขียนว่า download พอมาหน้า download เรียบร้อยนะครับก็จะมีตำแหน่งตรงนี้ครับที่เราเคยบอกไปแล้วนะครับพื้นที่จัดเก็บอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณได้เลือกไปแล้วตรงนี้นะครับสอบถามพื้นที่เก็บ download ก่อนนะสังเกตว่ามันยังปิดอยู่นะครับให้เราเลื่อนไปเป็นเปิดครับเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งเรากลับมาหน้าที่เว็บ download ของโปรแกรมบีบอัด 7-Zip กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะเริ่มทำการคลิกไป download นะครับก็จะสังเกตว่าจะมี dialog box มานะครับให้เป็นแบบ save as หรือว่าถามก่อนที่จะบันทึกครับถ้าเรากด cancel ออกไปนะครับมันก็จะเป็นการยกเลิกการ download ถ้าเราต้องการที่จะ download จริงๆเราก็กด save ตรงนี้ครับ Google Chrome ก็จะ download ไฟล์มาให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับมีความคิดเห็นหรือแนะนำต้องการติชมสามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมถูกใจและขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามไว้ในที่นี้ด้วยครับส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ